คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องแนทนะ วันนี้น้องแนทจะพาเล่นเกม Secret of Cleopatra เนาะ หรือความลับของ Cleopatra นั่นเอง เออ ก่อนอื่นเลยมาดูตารางการจ่ายคร่าวๆนิดนึง สัญลักษณ์แรกเป็นสัญลักษณ์ scatter เป็นรูปผึ้งนะคะ สัญลักษณ์ Y เป็นรูปพีระมิดตัวที่แพงที่สุดของเกมนี้ เป็นรูปสาวคลีโอพัตราตามด้วยนกดวงตาไม้กางเขน เอ เค คิว เจ สิบ ตามลำดับเลยนะคะ เกมนี้ scatter ลงสามตัวหรือสี่ตัววะ อ๋อ ลงสามตัวก็เข้า free game แล้วเนอะ เออ นี่ไงสามตัวได้มาสิบหมุน เกมนี้มีหลุมดำด้วยข้างใน เออ ถ้าตกหลุมดำอันแรก เอ้ยสีเขียวอันแรกก็จะรอดเนาะ บวกหนึ่งบวกสองบวกสาม ไปเรื่อยๆ สูง เอ่อ ตันสุดที่บวกสี่ เกมนี้สามารถซื้อ future ได้ วันนี้น้องแนทพกทุนมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า จะรอดหรือจะร่วง มาลองเริ่มปั่นกันเลย เออ ปั่นเข้ายากอยู่เด้อ แต่ก็ปั่นเข้าได้ มีหลุมดำด้วยนะ จะลองทั้งหมุนแล้วก็ไม่หมุนดูว่าแบบไหนมันจะจ่ายมากจ่ายน้อย โอเค เกมนี้อ๋อก็สามารถไหลข้างนอกเนาะ ข้างนอกก็จะเป็นคูณหนึ่งทุกคน เห็นปะสัญลักษณ์ห้าตัวถึงจะเริ่ม เริ่มไหล เริ่มจ่าย สัญลักษณ์ห้าตัว ห้าตัว รวมตัว Y ด้วย เห็นปะเฮ้ยหก เออ ห้าตัวก็ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องหก ชวิง ชวิง คีองพัตตาแพงสุดเลยนะ ถ้าเรายิ่งแบบปั่นลอดหลุมดำอ่ะ ก็จะมีโอกาสได้ตัวคูณเพิ่มแบบ เออ เพิ่มเป็นเท่าอ่ะ สองเท่า สามเท่า สี่เท่า แล้วแต่เราจะหมุนได้หรือเปล่า เกมนี้เคยตกหลุมดำ สิบสี่ไม้ติดนะ น่ากลัวมากนะ พี่ๆ มีใครเคยตกมากกว่าแนท สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หนูโคตรกลัวเลยแต่ว่า อุ๊ย เข้า free game ว่ะ ถ้าเข้า free game เอง bet สิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ หนูขออนุญาต เอ่อ เริ่มเลย แบบไม่ต้องไปหมุนมัน ของฟรีเราต้องเล่นไว้ก่อนนะคะ มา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 จะมีกำไร อุ๊ย ไม้กางเขนก็ได้ อุ๊ย สวย จะเป็นดวงตาหรือว่าไม้กางเขนก็ได้ สวย ดวงตา ไหลต่อไปยาวๆ ไม้กางเขนวะ โอ้ ได้อยู่เหรอวะ ได้อยู่เหรอ อุ๊ย ไม้สวยมาก ขอดวงตาไหมก็ไม้กางเขน อุ๊ย scatter มาขัดขวาง <gasps> มาทำไมวะ มาบังลายหนูเนี่ย โอเค เหลือเก้าหมุนตอนนี้จ่ายมาสามร้อยยี่สิบสี่ ขอไหลๆตัวแพงๆหน่อยได้ป่ะ แบบเจ้าแม่คีโออะไรอย่างงี้ อุ๊ย เจสวยมากแม่ ขอตัวเจต่อไปยาวๆนะคะ เออ ไหลไปสักสิบกิโลไปเลย โอเค ตัวคูณมันก็มาถึงไหลมาคูณแปดแล้วพี่ๆ คูณเริ่มต้นแบบคูณหนึ่งเลยนะ นัดแบบไม่ได้หมุนหลุมดำมันเลย เดี๋ยวห้าหมุนสุดท้ายขอตัวแพงๆไหลให้หน่อยเร็ว เข้า free game ทั้งทีจ่ายนักๆ อุ๊ยวายเลย ลอยตัววายไปนิดนึง จึ๊บจึ๊บตัว K ตัว K ตัว K Y ไม่มา ไม่ได้ไปต่อเลยค่ะ หมุนสุดท้ายครับ จะจบแล้ว เจ้าแม่คีโออุ๊ยอยากได้ Q ก็ได้ อุ้ยเป็น Q ต้อง Q เท่านั้น Q only โอเค จบไปแล้วนะคะ free game ได้มา ห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าโอเคอยู่ ปั่นเข้า free game เองทำได้ยังไงก่อน สวยมากเลย เก้าหมุนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนะจะเริ่มซื้อแล้ว เดี๋ยวขอปั่น bet ยี่สิบอีกสักนิดหนึ่ง นิดเดียวนิดเดียวมันเข้าง่ายอยู่มันเข้าไวอ่ะเผื่อรอบที่สองมันจะเข้าให้เราเนาะ K มาไหลไปไหลตัว K สวยๆจึ๊บจึ๊บไป bet ยี่สิบก่อนเลยค่ะพี่ๆขามี bet เศษด้วยสิบสองสิบสี่สิบหก สิบแปดขอไปยี่สิบเลยห้าสิบที หมุนไวอยู่นะเกมนี้ ถ้ามันไม่ไหลคือจบไวมาก สี่ตัวห้าตัว ปึ๊บตัว K ตัว A K A K A อุ้ย scatter บังรายจ่ายอีกแล้ว เสียใจได้มาสามร้อยว่ะ โอเค ดีอยู่ ตัว K ตัว Y ปึ๊บ เจ้าแม่คีโอยังไม่เห็นมันไหลเลยนะนี่ ตัวแพงๆ เช่นดวงตากับไม้กางเขน อะไรอย่างงี้ก็ยังไม่มา มาแต่ตัวเบาๆอ่ะ ตัว K มาบ่อยๆ เออ รักอะไรหนูนะตัว K น่ะ ชึบชึบชึบ scatter ขาดตัวเดียวอุ้ยเสียดายจังเลยขาดตัวเดียวก็เข้า free game แล้ว ปึ้งขาดตัวเดียว ลงสิวะโอ้ยก็จะได้ฟรีของฟรีสักรอบนึงเหอะ วิตัว A ว่ะคูณสามร้อยแปด คีโอพัตตาไหลนิดเดียวก็น่าจะสวยอยู่อะตัวแพงสุดอะเนาะ อุ้ยมันอยากจะลงจะแย่อยู่แล้วนะ free game หนูนะ จบแปดหมุนนี้มาเริ่มซื้อกันเลยนะคะ พอแล้วนะเลิกหมุนข้างนอกละ มันน่าจะ อุ้ยอุ้ยคีโอ เอาแล้วเต็มจอหรือเปล่าอุ้ยสวยมากนี่แค่คูณสี่นี่สี่ร้อยสี่สิบ bet ยี่สิบเอง สวยมาก เข้า free game ดีให้มันจบจบ ให้มันจบที่รุ่นเรา เข้าฟรีอีกสักรอบหนึ่งหูยมันไหลแล้วไหลอีกกว่านี้ ดู โคตรน่าเข้า free spin เลยดูดิ เดี๋ยวมาทีละสองทีละสองบ่อยมากเลยขอปั่นมือสักนิดนึงดิ โอ้โห ว้าวรัวๆ ว้าวรัวๆพอซื้อเลย ซื้อเลยขออ่ะหกร้อยเจ็ดสิบห้าไปพี่ๆ ดูดิสามไม้ถ้าไม่รอดเลิกเลยนะ หนูจะเอาแบบไม่ต้องตันก็ได้สักบวกสองบวกสามอะไรอย่างงี้ อุ้ยรอดไหมโอเคสวยขอขอ ขอต่อขอต่อสี่อุ้ยสวย ขออีกรอบนึงนะที่รักนะอย่าเพิ่งตกเลยนะ ขอบวกสี่ ขอบวกสี่อุ้ยเลยว่ะอู้หนูรอดได้ไงหลุมดำไม้แรกที่ราคาหกร้อยเจ็ดสิบห้าพี่ๆดูดิมันจะไหลไหมวายสวยครับสิบต่อ สิบต่อสิบต่ออุ้ยค่ะตัวคูณเพิ่มขึ้นทีละสี่เลยนะ เออูคีโอพัตตา ลุ้นมากเลยอยากให้คลีโอพัตราไหลๆอ่ะเก้าโอเค Y เก้าสวยขอเก้า Y เก้า Y เก้า Y เก้าต่อขอ Y เก้า Y เก้าหูไหลให้หนูหน่อยสิตัวคูณเก็บโหดมากเลยนะตันเนี่ย แตกแตก ขอให้แตกแตก A K ก็ได้ตัว A ก็ได้ K ก็ดีโอเค Y สวย A ก็ได้ K ก็ดี โอเค Y คูณยี่สิบห้าแล้วไหลต่อโอ้ยทำไมถึงทำอย่างนี้โอเคได้แปดร้อยกำไรมาแล้วนะคะหรือหกหมุน อุ้ยสีเขียวนกไม่มาสิบอือหืออย่าเพิ่งไหลว่าวเลยตัวคูณเริ่มดูดีแล้วคูณยี่สิบห้าแล้วนะคูณบวกทีละสี่อ่ะ อย่าบอกนะจะให้กำไรมาแค่นี้อ่ะใจร้ายมากนะ scatter มาบังอีกแล้วโอ้เพื่ออะไรวะ scatter บังไรจะอุ้ยสิบว่ะอุ้ยสิบอุ้ยวายลืมเลย สิบอุ้ยสิบยังต่อได้อยู่ขอวายไม่ก็สิบอุ้ยจบแล้วคูณสามสิบเจ็ดคูณกับเก้าได้มาสามสิบสาม โอคีโอพัตตานะกำไรค่ะ กำไรแต่ว่าหนูเอามาประมาณหมื่น หมื่นสองก็กำไรนี้ได้หน่อยเออเลิกเลยก็ได้ค่ะเกมนี้ก็เป็นเกมคีโอพัตตาหรือว่าความลับคีโอพัตตาเนาะ เป็นเกมของค่าย พี จี ที่รักใครชอบบ้างแกเออเกมเกมแนวหลุมดำนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาลบเออ <laughs> ทุย ก็เข้ามารับชมคลิปนะคะเออนันนี่นะก็ปั่นอยู่สองทุ่มครึ่งเป็นไงล่ะโอ้ นั่นแหละตามภาษาแนท <laughs> เป็นเรื่องปกติทุกคนอะถ้าพูดแบบถูกทุกคำมันก็จะไม่ปกตินะสำหรับแนทนะ โอเคลาไปแบบมีกำไรนิดๆหน่อยๆก็ยังดีที่รักค่ะไม่ต้องแบบไปหวังกำไรมากหรอกเล่นเล่นเยอะเดี๋ยวมันขาดทุน <laughs> โอเคครับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ